ขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 22 ผมเสริฐภูเก็ตกำลังติดตามภารกิจผลงานของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.เมืองภูเก็ต มีการ กวาดล้างจับกุมผู้ต้องหาที่ขโมยรถจักรยานยนต์ได้ของกลางขณะนี้ 9 คัน
ไม่รู้ไปก่อเหตุบ้างไหม
ลงไปเอากุญแจข้างบนด้วย
อันนี้
อันนี้ไม่เป็นเรา
ได้เลยไหม
จับไป
ดูนี่มาคน ไปติดไปนี่เขียนเหมือนกัน
ฮะ
ไอ้นี้อยู่ข้างบน
จออะไรกันเมื่อกี้จำไม่ได้เลยเล็กเรื่องเล็กตัวตั้ง
โอเคอ่ะ
เป็นเหมือนเราเป็น
อันนี้แค่ละมัน
ไม่เรา
นี่
มาที่
อยู่ว่ามัน
ว่าไม่ใช่ไหม
มันไปทนว่ากำลัง
อันนี้แต่เพียงขนาดนี้
อีทำไหม
อันนี้แล้ว
อย่างไม่เยี่ยมนั้น
นี่ที่เจ๊ไม่ไอ้นี่เอาไปยกในคุ้มน้ำมัน
บนที่เลยได้พูดแล้ว
นี่ทั้งหมดสีนี่มาขูดแล้วนี่
พูดแล้วลอยนี่มันกินได้ก่อน
เป็นนับสำหรับ คดีนี้นะครับฝ่ายสืบสวนของโรงพักเมืองภูเก็ตนะครับ ได้ติดตามมานานนะครับก็วันนี้นะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหา แก๊งโจรกรรมรถได้นะครับได้ยึดของกลางเบื้องต้นเนี่ยนะครับทั้งหมด ประมาณ9คันนะครับพร้อมกับชิ้นส่วนอะไหล่ ต่างๆนะครับซึ่งพฤติการของแก๊งนี้นะครับจะ ขโมยรถในพื้นที่เมืองภูเก็ตจากนั้น ก็ จะมีการดัดแปลงนะครับเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนโครงนะครับเปลี่ยนป้ายใหม่นะครับ เพื่อนะครับเป็นการอำพรางแล้วก็เป็นการ ปกปิดการติดตามนะครับแต่ชุดเราเนี่ยโดยท่านผู้กำกับนะครับแล้วก็ท่านผู้บังคับการนะครับกำชับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ช่วงกวาดล้างนะครับก็ได้เฝ้าติดตามมาตลอดจนสามารถจับกุมได้ในวันนี้นะครับซึ่งฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับหากท่านใดนะครับสงสัยว่าจะเป็นรถของตัวเองที่ถูกขโมยมาก็สามารถดูได้ที่สภ.เมืองภูเก็ตครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ